Hey yo SWAXX สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Raft อีกแล้วนั่นเองนะครับแหมเรามาอยู่บนแพกันอีกแล้วนะครับ เอาไป เฮ้ย โอ้ ไม่ขึ้นไม่ได้ เปิดตัวแบบอลังการงานสร้าง <laughs> เกือบตาย <laughs> นะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่น Raft กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับ ผมได้อัปเดตเล็ก ๆ น้อยๆเป็นการเกษตรนั่นเองคุณผู้ชมณตอนนี้มันก็ยังไม่เสร็จเป็นที่100%สักเท่าไหร่จริงๆมันจะ ไม่รู้อะ <laughs> ผมรู้แหละ <laughs> อันตรายนิดหนึ่งนะก็ ผมได้สร้างเป็นเตาแบบทวีคูณแบบคุณผู้ชมสามารถน่าจะย่างได้หลายตัวละมั้งแต่ตอนนี้ผมมีแค่นี้ นี่เห็นไหมย่างได้เยอะอยู่นะเห็นไหม แต่จริงๆมันจะมีปลาพันธุ์ตัวใหญ่เดี๋ยวคุณผู้ชมเป็นปลาดุกคุณผู้ชม ปลาดุกนี่จะย่างเตาธรรมดาไม่ได้นะคือมันใหญ่มากคุณผู้ชมต้องมาย่างเตาอย่างนี้ซึ่งก็เป็นอะไรที่ จุใจดีเหมือนกันคือกินได้เยอะมากเลยปลาดุกคุณผู้ชมแต่โอกาสได้นี่มันก็ยากเช่นกันนะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมผมต้องการที่ทำแบบว่า ทำน้ำเร็วๆหน่อยโดยที่เราจะได้แบบว่าไม่ต้องต้มไงคุณผู้ชม คือถ้าเราต้มเนี่ยมันจะนานแล้วมันก็เปลืองแบบว่าไม้ด้วยใช่ไหมแถมเวลาเราจะรดน้ำต้นไม้เนี่ยเราก็ต้องต้มน้ำอีกคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมเลยอยากจะคราฟสิ่งนี้นั่นเองคุณผู้ชมเป็น Advanced Purifier นั่นเองนะน่าจะเป็นแบบว่าการใช้แสงแดดในการทำให้แบบว่าน้ำระเหยอะไรอย่างเงี้ยโดยใช้กระจกเป็นตัวช่วยซึ่งปกติเนี่ยเขาจะใช้ฟืนไฟให้มันเกิดการระเหยใช่ไหมคราวนี้ก็เลยแบบว่าใช้เป็น ตัวกระจกบ้างให้แสงอาทิตย์เนี่ยมันโดนแรงขึ้นทำให้น้ำมัน ระเหยขึ้นไปติดกระจกแล้วก็ไหลลงมาเป็นกระบอกน้ำนั่นเองแม่มีความรู้อ่ะ <laughs> มีความรู้เฉยเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมคราฟอันนี้ก่อน ชึบ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ โยนไปเลย แล้วก็อันนี้เนี่ยมันคืออะไรผมไม่ทราบจริงๆนะคุณผู้ชมมันใช้ถึง 3 อันเลยว่ะ ตอนนี้ผมเผากระจกอยู่นะคุณผู้ชม กระจกนี้เราต้องใช้ทั้งหมด4อันเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปขุดกระจกอีกนั่นเองแล้วก็ข้างบนเนี้ยเดี๋ยวผมจะขอเผา เหล็กไปด้วยแล้วกันเนาะ เอาละป่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจข้างบนกันก่อนเลย ชึบ ชึบตอนนี้เราสามารถปลูกพืชได้แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเก็บพืชไปด้วยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมอยากได้กล่องเพิ่มจังมัน เหลือน้อยแล้วอะพื้นที่อะ ต้องใช้เชือกใช่ไหมเชือกไม่ใช่ปัญหาแฮะ โอเคเราครับเชือกกันเลยคุณผู้ชมปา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 โอ้โหเยอะมาก <laughs> เยอะมาก โอเคเรามาคราฟกันเลยเย่ คราฟสัก2อันไหมคุณผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเราคราฟอันนี้ได้เลยอันนี้เดี๋ยวเราเอามาใส่พวกผักเลยกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยว อย่าเพิ่งกัดดิเพิ่งสร้างเอง โอ้โหจะพังอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แย่จังคนอย่างนี้อย่าไปคบนะคุณผู้ชม <laughs> อย่าไปคบนะ นิสัยไม่ดีเลย เอาละเราวางกล่องไว้ตรงนี้ สุดยอดเป็นฟาร์มที่ดีขึ้นมาเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวเราจะใส่พวกเมล็ดพันธุ์อะไรไว้ในกล่องนี้แล้วกันนะรวมถึงต้นปาล์มด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งมาเดี๋ยวเราจะเก็บของกันก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวก่อนนะผมคราฟใหม่กันใช่ไหม ทีนี้เราก็จะเข้าลำบากแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรโอเคผมยัดของเข้าไปก่อนแล้วกันมาตอนนี้เราเคลียร์ของเสร็จแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเกาะกันเลยแล้วกันนะครับว่าข้างบนจะมีอะไรกันเย่ เราเจอมันคือลูกอะไรวะคุณผู้ชมมันคล้ายๆลูกมะม่วงเลย <laughs> ผมคุ้นมากเลยแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้ซึ่งผมต้องการ ต้องลงไปอีกแล้ว ต้องลงไปอีกแล้ว เดี๋ยวนะใช้หิน3เชือก2ไม้แพลง1นี่ ไม้แพลง อ้าวชิบหายแล้วคุณ ไม้ผมไม่มีเลยว่ะเอาเร็ว เอาเร็ว ไม่มีเลย Holy shit ผมต้อง โยนเอาละ แล้วคือประเด็นคือถ้าไอแพเราอยู่นิ่งๆเนี่ย ไอเทมมันก็จะนิ่งตามเว้ยคุณผู้ชมอันนี้คือความอนาถมากเลย แล้วมันใช้ถึง6อันน่ะแล้วผมจะทำไงอ้อนี่เรามีอยู่นี่หว่าผมลืมมอง โอเคทีนี้ก็เหลือแค่หินละซึ่งตอนนี้หิวอาหารอ๋อเราปิ้งไอ้นั่นไว้อยู่ไม่น่าจะมีปัญหา เอาล่ะทีนี้เราเอาหินออกมาเลยแล้วกันเนาะชึบเดี๋ยวเอามาครับโอเคเราได้มาแล้ว จริงๆเราสามารถเรียนเป็นอีกขั้นได้นะคุณผู้ชมเป็น axe แบบเขาเรียกว่าอะไรวะเป็น axe ที่มันเป็นเหล็กอะคุณผู้ชม เราสามารถ craft ได้เช่นกันแต่ผมขอกินปลา หิวมากตอนนี้ <laughs> น้ำก็หิวเช่นกันแต่เดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเนาะ อึ๊บโอเค มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บเมล็ดพันธุ์โดยเฉพาะเลยคุณผู้ชม <coughs> ต้นอันนี้เราสามารถปลูกได้ป่ะผมอยากรู้ <laughs> มีแตงโมด้วยเก็บแตงโมมาเดี๋ยวเราจะปลูกแตงโมกินกันด้วยแตงโมนี่ถือว่าดีนะให้คุณค่าทางอาหารที่มันจะให้ก็คือแบบว่าให้น้ำเยอะมากแล้วก็ยังให้ อาหารด้วยสามารถกดกินได้2ครั้งเนี่ยคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาปิ้งด้วยเป็น อาหารยามฉุกเฉินว่ะคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรวะเนี่ยดินเหรอ ดินเราน่าจะสามารถขุดได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ความรู้สึกผมเหมือนมันน่าจะขุดได้นะ เพราะว่าผมเห็นมันมีแบบให้คราฟพั่วด้วยคุณผู้ชม น่าจะขุดดินขึ้นไปได้ <laughs> เอาขุดไปทำอะไรวะ นี่เราเก็บสับปะรดไปด้วยคุณผู้ชม ชึบขุด ขุด ขุดโอเคเก็บ ดอกไม้ไอ้พวกดอกไม้เนี่ยผมเดานะว่าน่าจะให้ไปคราฟเป็น ย้อมสีป่ะคุณผู้ชม ผมว่าน่าจะใช่นะ โอเค ทีนี้เราเสร็จในส่วนตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมเอา เมล็ดพืชมาใส่ก่อนแล้วกัน ส่วนผลมันเนี่ย ผลมันก็ใส่ไปก่อน ผมใส่ไปก่อนแล้วกันชึบ ตอนนี้เริ่มหิวน้ำแล้ว ผมต้องลงไปหาไอ้นี่แล้วคุณผู้ชม สิ่งที่เรียกว่าทรายยังไงล่ะเพราะว่าถ้าขาดทรายนี่ เราจะคราฟเครื่องกรองน้ำแบบใหม่ไม่ได้ <laughs> ขาดเชือกหนึ่งอัน อ๋อโอเคเราคราฟเชือกมา เย็บ โอเคได้แล้วคุณผู้ชมทีนี้ก็โยนไปรอมันมาแค่นั้นเอง ถ้ามันยังไม่มาเราก็ยังไม่ลง <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายกันก่อนมันไปกินแล้วคุณผู้ชมเราลงไปเลย โอเคตรงนี้น้ำไม่ลึกเท่าไหร่ถือว่าดีอันนี้น่าจะเป็นเครนะคุณผู้ชมเครนี่เราก็ต้องการเหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปคราฟเตาเพิ่มเพราะว่าเตาอันเดียวเนี่ยมันช้ามากเลย เจอแต่เครไม่เจอทรายเลยฮะ เดี๋ยว มันต้องมีทรายสักหน่อยสิ ผมต้องการทรายเนี่ยผมมานี่ผมต้องการทรายนะเว้ย โอเค ตรงนี้ก็เป็นเครอีกแล้วอะ ดินเหนียว ผมต้องการทรายว่ะคุณผู้ชม อันนี้ทราย แต่จริงๆมันก็ไม่แตกต่างมากนะ <laughs> มันก็แทบจะดูไม่ออกเลยเหมือนกันอะจริงๆเราไปได้เลยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอเก็บเหล็กตรงนี้อีกนิดหนึ่งแล้วกันจริงๆเราไปได้เลยเราพอละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราต้องใช้อีกแล้ว <laughs> ปะ ชุบโอเคเสร็จเรียบร้อยภารกิจวันนี้ เย่ออกเรือได้เลยไป let's go ไปกันดีกว่า เผาไปแล้วก็เดี๋ยวต้องเก็บไม้ระหว่างทางอีกคุณผู้ชม เดี๋ยวผมไปปรับหัวเรือนิดนึง อึ๊บ อ่ะตรงมาได้เลย ไม่มีอะไรมาขวางกั้นแล้วไป อ่ะเดี๋ยวเราคืนนี้เรานอนก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนเช้าเราค่อยมาทำอาหารแล้วกันเนาะเพราะว่ากลางคืนนี้มันมองอะไรยากมากเลย โหวิวดีจัด อ๋อ ยังนอนไม่ได้รู้สึกว่าไอ้นี่เราน้อยเกินคุณผู้ชม อาหารเราน้อยมากถ้านอนข้ามวันนี่มีตาย <laughs> อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจระบบละโอเคโอเคเดี๋ยวผมตกปลาสักตัวแล้วกัน อ๋อมันเช้าเลยนี่หว่าใช่ป่ะมันเช้าเลย <laughs> โอเคโอเคตอนนี้หลอดอาหารผมหมดละ ผมต้องตกปลาเพิ่มอีกสักตัวหนึ่ง ได้ยังวะ โอเคได้มาแล้วเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มากินก่อนแล้วกันชึบ แล้วก็ เอาอีกตัวมา ใส่ไปเลย เย่ ตอนนี้หิวน้ำหนักมากว่ะ นี่แหละที่ผมอยากคลามนะเครื่องกรองน้ำเนี่ย มันอ๋อโอ้ผมทำไปแล้ว มันใช้เยอะแล้วมันใช้บ่อยด้วยนะคุณผู้ชม เกนี่เราได้ทรายเหมือนกันเราเผาอีกอันสุดท้ายก็ได้แล้ว แต่เตานี้ผมชอบจัง <laughs> ใส่ได้เยอะมากเลยอะ เชิบที่เหลือก็รอไม้มาไม้นี่เราก็จำเป็นนะคุณผู้ชมในการทำรั้ว <laughs> แล้วก็ต้นปาล์มนี่ตอนนี้ผมใบปาล์มผมหมดแล้วด้วยนะต้องใช้เช่นกันตอนแรกมีอย่างรวยตอนนี้ไม่มีจะกินแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยว ผมต้องปล่อยอีกแล้ววะ ผมไม่ได้คราฟสเปียร์เพราะว่าไม้เราไม่มีไง ต้องปล่อยอะไม้เราไม่มีเว้ย ดีนะผมทำกันที่ผมทำอย่างเงี้ยนะคุณผู้ชมเอาไว้กันแบบ1บล็อกก่อนไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแบบว่า แพเราหายไป1อันตรงนี้เนี่ยคือมันจะหายไปเลยนะ มันจะแบบมันจะบริ้งหายไปเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องแบบว่า safe ไว้สักชั้นหนึ่ง อะไรอย่างนี้ <laughs> อย่างอันเนี้ยถ้ามันกัดเข้ามาข้างในเนี่ยกล่อง2กล่องผมหายเลย นะเพราะฉะนั้นเราต้อง กะให้ดี <laughs> ผมต้องหาไม้เพิ่มไม้เราน้อยมาก เดี๋ยวขอซ่อมเรือก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อความชัวร์เนาะ เอ๊บ เอ๊บโอเค ซ่อมเสร็จแล้วก็ ใส่อันนี้หน่อย โอเคได้มาแล้ว ชึบ อ้าวไม้หมดด้วยใส่เพิ่มไป ชึบ ได้ปลามาแล้วอึ๊บ โอ้โหชิลมากตอนนี้ <laughs> สบายสบายหน่อย เดี๋ยวนะไม้หมด <laughs> เผาไอ้นี่ไม่ได้ ไม่มีไม้เลย งั้นเราต้องดึงไม้ชึบไม่โดน <laughs> อะไรวะ อัพโอเค ชึบชึบเอาละ ใส่ไม้เข้าไป กระจกเรา น่าจะเหลืออันนี้แผ่นสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเราก็จะได้แล้ว ไม้หมดอีกแล้วเหรออ๋อได้แล้ว โอเคตอนนี้เราได้กระจกครบแล้วคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่าซึ่งต้องใช้ไม้แพลงอีก โอ้เหนื่อยใจอันนี้เราตัดได้เลยไหม <laughs> อยากตัดเอ้ยตัดได้แล้วนี่หว่าโอเค ยามจำเป็นว่ะขอตัดก่อน เอ๊บ เฮ้ยแล้วไม่ให้ซีดหน่อยเหรอ ผมไม่มีซีดให้ด้วย <laughs> แย่จัง มันก็ถือว่าดีนะคุณผู้ชมเหมือนเป็นไม้สำรองอะไรเงี้ยก็โอเคนะ แต่ว่าผมไม่มีละ <laughs> ผมต้องไปหาเพิ่ม โอเคจะมันสามารถทำให้เราคราฟอันนี้ได้แล้ว yes sir เอ้ยเครื่องว่ะ มาเป็นเครื่องเลย เย่วางตรงนี้เอ๊บ ทีนี้เราก็เอาน้ำมาใส่ มันจะได้เยอะขนาดไหนวะ อุ้ยใส่ได้เยอะอุ้ยใส่ได้เยอะ <laughs> มันตูละ โอ้ยใส่ได้เยอะอยู่นะคุณผู้ชม โอ้ทีนี้ทำอะไรก็ สบายว่ะ ผมมีทรายอยู่3อันเอาเผาไปเลย เผาเยอะๆคุณผู้ชมเดี๋ยวเจออะไรก็ต้องเอาทรายว่ะเครื่องนี้ดีจริงบอกต่อ <laughs> เฮ้ยดีมากดีมาก แต่ว่าไม้เราไม่เหลือแล้วว่ะฟาร์มไม้ก่อนแล้วกันนะ ผมว่าต้องหาอีกสักเกาะแล้วอะ จริง เอาละชึบ ลากมาเลย บาก เยอะอยู่เยอะอยู่ อุ้ยมันก็ได้เร็วอยู่นะคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ยได้เร็วมากคุณผู้ชม อันนี้รู้สึกผมจำไม่ได้นะว่าใส่เท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าหลายเท่าเลยอ่ะกินชึบ ตักมากินได้เรื่อยๆ แล้วก็ตักมันลดน้ำได้ด้วย ผมกินเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาปลูกกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม เรามีแตงโม แล้วเราก็มีอะไรต้นอะไรสักอย่างอ๋อเป็นไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นสับปะรด ทีนี้เราก็ปลูกนี่ได้ แล้วก็ปลูก อ๋อต้องปลูกอันใหญ่ คือถ้าเป็นผลไม้นี่ต้องปลูกถาดใหญ่นี่หว่าโอเคเพิ่งรู้ โอ้ดีนะผมทำไว้ก่อนไม่งั้นปลูกไม่ได้ โอเค นี่รดน้ำต้นไม้ได้กินได้ด้วย น่าจะได้4อันอะ4เท่าเลยคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่มีไม้อะโอ้โหเอ้ย ปล่อยมันกัดไปแล้วกันดีนะทำเผื่อไว้ โอ้ย แย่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 ไม้เราไม่ค่อยมีเลย ก็วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะครับที่มารับชมแล้วมีใครมาด้วย <laughs> น้องเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะครับก็ จบกันไปแล้วสำหรับเกม Raft EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้นับนะก็โอเคใน part นี้ก็ทำฟาร์มแล้วก็อะไรเรื่อยเปื่อยไม่มีอะไรเยอะนั่นเองนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันฮะถ้าหากมีข้อติเตียนอะไรฝาก กด dislike ตามด้วยคอมเมนต์นะครับผมก็คลิป SWAXX เจ๋งในแบบตัวคุณเองแล้วไว้เจอกัน See ya.